สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Laptop Docking Station 11 in 1 ครับ นี่ก็สำหรับวันนี้ครับก็มาแปลกพอสมควร เพราะว่าเราได้รับสินค้าตัวหนึ่งนะครับเป็นเรียกว่าเป็น Docking Station เหมือนเป็น Hub เชื่อมต่อพอร์ตเพิ่มเติมนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่อาจจะมีพอร์ตเชื่อมต่อไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น CHOETECH ครับ นี่ CHOETECH Laptop Docking Station นะครับ 11 in 1 แน่นอนว่าหมายความว่ามี 11 พอร์ตการเชื่อมต่อด้วยกัน ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย การเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบ USB Type C นะครับนี่เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆนะครับจะต้องมีพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้ เอาละอันเนี้ยผมเอามาออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ตัวกล่องจริงๆมันนี่ก็ไซส์เท่ากับตัวสินค้าเลยนะ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีเยอะมากมายทีเดียวนะครับ ทั้งหมด 11 พอร์ตก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะหลักๆแล้วด้านล่างเนี่ยตรงนี้เขาจะบอกรายละเอียดน่าจะเป็นฟีเจอร์ เด่นๆของเขาแหละนะครับ หลักๆก็คือจะมี USB 3.0 นะครับ แล้วก็ พอร์ตเชื่อมต่อ HDMI รองรับถึง 4K เลยนะครับ และที่สำคัญครับ อันนี้น่าสนใจพอสมควร PD นะครับ ก็คือ Power Delivery นะครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดถึง 100 วัตต์ด้วย USB Type C นะครับ ก็อันนี้เป็นพอร์ตเรียกว่าอนาคตน่าจะมีความสำคัญพอสมควร เพราะว่าคุณใช้แค่สาย USB Type C ก็สามารถชาร์จได้ทั้ง โน้ตบุ๊กมือถือนะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของ พอร์ตแลนครับ 100 เมกะบิต per second นะฮะ ก็คือเป็น RJ45 ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้าจริงๆดีกว่านะครับ ชื่อจริงๆของเขาก็คือ 11 in 1 USB-C Multiport Docking Station ในกล่องเนี่ย จะ มีเป็นคู่มือการใช้งานครับ แล้วก็พวกเว็บไซต์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะอันนี้ก็เป็น bundle จะเรียกว่า bundle ได้ไหมก็ได้แหละนะฮะ <laughs> มันเป็นอุปกรณ์จริงๆมันไม่มีอะไรมากนะฮะอ่ะอันนี้คือกล่องของเขา ทีนี้เรามาดูตัวสินค้าดีกว่า วัสดุดีมากเลยนะ นี่ แล้วก็จะสังเกตครับมันมี ยางกันลื่น ทั้งสองฝั่งเลยหน้าและหลัง อันนี้คือฐานนะครับเวลาติดวางใช้ก็จะใช้อย่างนี้ มันก็จะกันลื่นได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สาย USB Type C ครับนี่หัวของเขา นี่ ก็ดึงออกมาได้สายมันมีความยาวพอสมควรเลยนะ ปึ๊บ นี่ฮะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย ที่เป็นยางกันลื่นเนี่ยเขาเอาไว้รองในส่วนของโน้ตบุ๊กคือเวลาใช้งานเนี่ย ถ้าตาม detail เขาให้ใช้เนี่ยก็คือจะวางไว้แบบนี้ แบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กมาวาง แบบนี้ นี่ มันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบใช้งานแบบนี้ ก็เหมือนจะสะดวกนะแต่ผมลองใช้แล้วจริงๆเนี่ยเวลาเราเสียบปุ๊บดันเข้าไปเนี่ย มันจะแบบ ลื่นๆนิดนึงอ่ะต้องคอยกดนิดนึงนะฮะก็อันนี้เป็นการใช้งานซึ่งเดี๋ยวเรามาเสียบใช้งานให้ดูจริงๆว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใช้งานพอร์ต USB 3.0 เนี่ยความเร็วมันแตกต่างกับต่อตรงเข้าโน้ตบุ๊กหรือเปล่าส่วนสำคัญเลยนะครับก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วแหละนะฮะนี่คือพอร์ตทั้งหมด 11 พอร์ตนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไล่มาจากฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งขวามือผมนะซ้ายมือของเพื่อนๆก็คือ เชื่อมต่อหูฟังนะครับตรงนี้เป็น RJ45 เป็นพอร์ต LAN นะครับแล้วก็เป็น SD card แล้วก็ TF card นะครับ นี่พอร์ตนี้ผมน่าจะใช้บ่อยเลย แล้วก็ USB 3.0 เป็นแบบ Type C ครับ 1 พอร์ตนะแล้วก็ 3.0 แบบปกติอีก 3 พอร์ต พอร์ต HDMI สำหรับ โน้ตบุ๊กเพื่อนๆที่ไม่มีพอร์ตนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ หรือไปเจอโปรเจคเตอร์แบบเก่าเป็น D-Sub ก็เชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับและสุดท้ายครับ PD USB Type C เป็นแบบการชาร์จไฟนะครับหรือว่า PD นั่นเอง ก็รองรับสูงสุดถึง 100 วัตต์ก็ตรงนี้นะครับจะทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเพื่อนๆยิ่งเพื่อนๆมีโทรศัพท์ที่สามารถเชื่อมต่อผ่าน USB Type C แล้วด้วยเนี่ยก็ สายเส้นเดียวนะครับอะแดปเตอร์ตัวเดียวสามารถชาร์จได้ทั้งโน้ตบุ๊กและโทรศัพท์เลย ทีนี้เรามาลองใช้งานจริงๆดีกว่า ผมมีโน้ตบุ๊ก1ตัวนะครับ เรา วางตามการใช้งานของเขาแล้วกันนะครับ อันนี้คือโน้ตบุ๊ก จาก ASUS นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งมาให้เรานะครับได้ทดลองใช้เราลองใช้มาสักพักเครื่องนี้ผมก็เอาทำการตัดต่อด้วยแล้วก็วันนี้ ผมจะลองตัดต่อผ่าน Hub ตัว Docking Station ตัวนี้ดูโดยใช้ Hard Disk External เนี่ยเชื่อมต่อผ่าน USB 3.0 นะครับของ Docking ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผม ไม่ใช้แล้วก็ไม่แนะนำด้วยว่าถ้าเกิดเพื่อนใช้ USB Hub สมมุติว่าต่อมาจากคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กก็แล้วแต่สมมติพอร์ตเชื่อมต่อไม่พอแล้วเรามีUSB 3.0 ที่เป็น Hub แล้วก็เอาตัวงานเนี่ยเสียบต่อผ่าน Hub แล้วมาตัด ผมไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่า speed ความเร็วเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วมันทำให้งานตัดเนี่ยมันช้าหรือว่าเผลอๆอาจจะตัดไม่ได้เลยแต่ครั้งเนี้ยผมอยากจะลองดูว่าความเร็วที่มันได้เนี่ยมันทำงานได้ปกติไหมแล้วก็ใช้งานจริงได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า hub บางตัวเนี่ย โอ้ยให้พอร์ตมาเยอะแยะเลยแต่พอมันจ่ายไฟจริงๆเนี่ย มันทำงานไม่ได้นะครับมันอาจจะเกิดอาการค้าง เอาละตอนนี้ผมเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้ว ตัวนี้เป็น ROG Zephyrus นะครับ เป็น AMD ครับตัวนี้ Type C มันอยู่ฝั่งนี้นะครับปึ๊บ เสียบเชื่อมต่อเรียบร้อย เอาละครับก็ตอนนี้เราเสียบ USB Type C เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเชื่อมต่อแล้ว speed อะไรมันเป็นยังไงนะครับผมมี external อยู่ 2 ลูกนะครับลองเสียบดูก่อน ลูกที่1ฮะ ลูกที่2ครับ ปึ๊บ เนื่องจากมันมี3พอร์ตเราก็จะเอาตัวแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบเข้าไปด้วยก็ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปในส่วนของฮาร์ดดิสก์2ลูกแล้วก็ในส่วนของแฟลชไดรฟ์1ลูกนะครับนี่โอเคทีนี้แหละผมอ่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วความเร็ว speed มันจะตกไหมผมได้ทดสอบไว้เรียบร้อยแล้วครับเรามาดูกัน นี่อันนี้คือผมต่อตรงนะครับ นี่ที่เห็นอยู่ก็คือผมต่อตรงอันนี้ speed นะครับที่ได้ read กับ write นะครับแล้วมาดูเราต่อผ่านตัว docking นะครับปุ๊บ ไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการอ่าน speed เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรามาลองเปิดโปรเจกต์เลยไหม อย่างที่บอกว่าผมอ่ะไม่เคยทำงานผ่าน hub เนาะก็ตอนนี้เราเปิดโปรเจกต์มาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเป็นรีวิวที่เราเพิ่งลงไปนะครับก็
สำหรับราคาเคสเล็กๆแบบนี้เนี่ย
นี่ผมลองมาลากลอง preview playback ให้ดูนะครับ
ครอบคลุมเลยทีเดียว ตอนเนี้ยผมเอาผ้าคลุมเคสมาลองก่อน เพราะว่าเขาแยก
ลองลากให้ดูครับ ก็ถือว่าทำงานได้
เขาแยก
เลยแหละเพราะว่าปกติผมเคยใช้
แบบนี้มานะ
hub อะ ที่เป็น hub ทั่วไปเนาะมัน
ว่าเขาแยก
ผมอย่างที่บอกว่าไม่แนะนำเลยแต่เนี้ย ก็ทำงานได้ใช้งานได้ปกติเหมือนเสียบตรงเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กอะ
กลาง ให้มันเลื่อนได้นะครับดีไซน์ของเคสตัวนี้บอกได้เลยว่า
นี่ สมมุติอยากจะยกขึ้นนะฮะนี่ก็ทำงานได้ปกติ
เล็กแล้ววิธีการถอดประกอบเนี่ยง่าย
นี่ย้ายได้ อยากจะตัด ปึ๊บ ยกขึ้น ไปไว้ตรงนี้อย่างนี้ ได้หมดครับ
ฝาบนออกก่อนนะฮะนี่ ฝาบน เขาก็จะมีสี gray สี silver สี
เนี่ยเราเพย์ดูเลย
black นะก็คือเทาเงินแล้วก็ดำนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็คือสีเทา
แล้วมาดูการทำงานเล็กน้อย นะครับ
ส่วนวัสดุเห็นเป็นแบบสีๆเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยนะครับ
นี่
โดยฝาบนเนี่ยจะหนาสุดความหนาอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนะฮะ
GPU วิ่ง
แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังด้านใต้นะครับ
60% นะฮะตัวนี้เป็น GTX 1660 Ti
2 มิล ก็จะบางกว่ากัน 1 มิลนะครับ
ครับ
โอเคทีนี้
แล้วก็ CPU เป็น
ด้านข้างก็จะเป็น tempered glass
Ryzen 7 3750H ฮะ
หนา 3 มิลเหมือนกันครับอันนี้หนาทีเดียวนะฮะ วิธีการแกะก็ไม่ต้องขันน็อตอะไรเลย ก็มันจะเป็นสลักแล้วก็สไลด์ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เขาจะมีโฟม
นี่ ดูดิสครับ นี่คือ
ด้าน
ที่ทำงานอยู่นะครับ ก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 12%
ขอบกระจก ด้านข้าง ด้านหลังก็เหมือนกันครับ
ก็อันนี้ผมแค่อยากลองผมอยากรู้ด้วยแหละว่าไอ้ docking แบบนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเราไปใช้งานจริงๆแล้วในยามจำเป็นเนี่ย
เป็นแบบ
มันสามารถใช้งานได้หรือเปล่า เราก็ได้ test ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการทำงานจริงก็ผมเอามาลองทำงานตัดต่อเลยอะ่ะ ก็สรุปแล้วก็ทำงานได้ปกตินะ ตอนเนี้ยเราเสียบฮาร์ดดิสก์ไป 2 ลูก แฟลชไดรฟ์ 1 อัน แล้วก็มันมี SD card อยู่นะ เราก็สามารถเสียบได้เหมือนกันนี่ เสียบไป มัน detect เร็วปกติเลยอะ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ Docking Station ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็มีพอร์ตการใช้งานพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยไม่เพียงพอ หรือว่ามีบางพอร์ตที่มันขาดหายไปก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการจ่ายไฟการใช้งานแบบจริงๆ จังๆ ผมถือว่าถ้าเกิดมันสามารถนำมาใช้งานตัดต่อได้เนี่ยเรื่อง speed เรื่องความเร็วไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดเอาละครับก็สำหรับใครที่สนใจตัว CHOETECH 11 in 1 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่คลิปวิดีโอที่คุณดูอยู่ตอนนี้ครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้สำหรับวันนี้ผมและ CompleteTV ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง CompleteTV ครับ